Nam Petch มาทำอะไรคะวันนี้ Nam Petch
ทำทำทำดอกไม้
ทำดอกไม้ทำดอกไม้อะไรมาเก็บผักชมผักขม
ผักขม อืมพี่จ๋าผักขม
ไม่หลายเยอะบ่ละปอว่า
ดอกไม้
ใส่ได้เสียงเลยล่ะ
ผักขม กินด้วย
นี่ปลาเยอะบ่ มีปูมีปลาไหมล่ะ
ทำอะไรคะ
นั่ง
นั่ง เป็นวิวที่สวยมากๆ ก็กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ นี่ไม่ใช่ทุ่งนาเรานะคะ เป็นทุ่งนาใครก็ไม่รู้ ทุ่งนาญาติเราเอง โอ๊ยปอ เป็นบ้านะคะ เพื่อนเราเป็นบ้า เป็นบ้า พูดเร็ว
เป็นบ้า
งาน เป็นบ้า
เป็นบ้า
โอ้
โอ้เป็นบ้า
ไม่ จมอะไรอยู่คนเดียวคะ
จมดอกไม้ค่ะ
จมให้ดอกไม้เหรอคะ
ผมให้ดอกไม้
โอ้ จมให้ดอกไม้ก็เป็นแบบนี้ ทำอะไรคะ
ผักขน
หญิงจ้าจ๋าทำไมไม่เก็บ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด ไลค์
รีวิวนะ
แล้วก็กด
รีวิวดีๆ
subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้
โอเคค่ะ ตรงนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย